สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำฮาคิสังเกต V2 กันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องมาที่อูโซฟโลกหนึ่งเนาะเพื่อมาเช็คก่อนว่าเลเวลของเราไปถึงไหนแล้ว ก็ได้มาประมาณ 1,700 เนาะโอ้โห ถ้าเราจะทำฮาคิสังเกต V2 เนี่ยต้องใช้ 5,000 นะครับ แต่ก่อนจะทำ quest นะครับ เดี๋ยวพี่ขออธิบายนิดนึงว่าพี่เก็บฮาคิให้ครบ 5,000 ได้ยังไงนะ คือพอพี่กดหลบครบเนี่ย พี่จะทำการย้ายเซิร์ฟเลยเนาะ แล้วก็ไปหามอนแล้วหลบใหม่เลย มันจะเร็วกว่านะครับ เราไม่ต้องรอ cooldown ที่ว่า จะหลบอีกได้เนาะ เข้าเรื่องการทำ quest เลยนะครับ ให้มาที่เกาะเต่านะ ตรงแมนชั่น จะมี NPC อยู่ข้างหน้าแมนชั่นเลยนะครับ กดพูดคุยเข้าไป เขาก็จะให้เราไปตีมอน 50 ตัวเนาะ โดยเงื่อนไขของ quest เนี้ยต้องเลเวล 1,800 ขึ้นไปนะครับ โดยมอนที่เขาให้มาตีเนี่ยจะอยู่ทางซ้ายมือของแมนชั่นนะครับ ตรงที่เป็นหมู่บ้านพังๆเนี่ย เราก็ตีไปให้ครบ 50 ตัวนะครับ ไม่ถือว่านานเท่าไหร่นะ 50 ตัว สบายๆ พอครบ 50 ตัวก็กลับไปหา NPC ตัวเดิมนะครับ เขาก็จะให้เราไปฆ่าบอสช้างเนาะ NPC เขาก็จะอยู่ตรงหน้าแมนชั่นเลยนะ ไปทางซ้ายนิดๆ ถ้าอยู่เนี่ยเขาก็จะอยู่ตรงลานโล่งๆนี่นะ สำหรับเพื่อนๆที่หาไม่เจอนะครับ ก็ คงต้องรีเซิร์ฟหาเอาเนาะ เพราะว่าตรงเนี้ย คนเขาชอบมาล่าค่าหัวไง พอล่าค่าหัวไม่ได้ก็ถ้าบอสเกิดก็คือจะตีบอสเล่นกัน พอเราฆ่าบอสได้ก็จะขึ้นข้อความเนาะ ให้เราตอบตกลงไปเลย อันบน จากนั้นก็ให้เรากลับมาที่ NPC ตัวเดิมนะครับ เขาก็จะให้เราไปขุดสมบัติเนาะ โดยทางขุดสมบัติเนี่ย เดี๋ยวพี่จะ เร่งภาพแค่นิดหน่อยพอนะ เดี๋ยวจะดูกันไม่ทัน เขาก็จะมีประตูลับซ่อนอยู่เนาะ เปิดเข้าไปเลย ก็จะเจอกล่องสมบัตินะครับ พอเราเก็บเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะได้หมวกนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปหาผลไม้ 3 ชนิดนะครับ เพื่อที่จะไปทำเป็นกระเช้า โดยผลแรกเนี่ยก็เป็นผลแอปเปิลนะครับ หาได้จากเกาะเต่าเลยนะ ผลต่อมาก็เป็นกล้วยนะครับ อยู่ที่เกาะต้นไม้ยักษ์ อันนี้หาไม่ยากเลย หลังจากนั้นเราก็ไปที่เกาะหนึ่งเลยนะ อันสุดท้ายก็เป็นสับปะรดนะครับ แหม แอบอยู่หลังกล่อง โอเค พอได้ครบแล้วเดี๋ยวเรากลับไปที่แมนชั่นเลยนะครับ จากนั้นเราก็กลับมาคุยกับ NPC ตัวเดิมนะครับ เขาก็จะรวมผลไม้ให้เราเป็นตะกร้าเลยเนาะ พอเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปหมู่บ้านที่ว่าเป็นส้มกันเนาะ ตามหาต้นส้มที่ว่าอยู่บนภูเขานี้นะ NPC เนี่ยเขาจะอยู่บนลูกสูงสุดของต้นนี้นะ ก็เข้าไปคุยได้เลย เขาก็จะให้เราจ่ายเงิน 5 ล้านนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นอันเสร็จแล้วเนาะฮาคิสังเกต V2 สำหรับเพื่อนๆที่กดแล้วขึ้นบอกว่าไปให้พ้นเจ้าคนอ่อนแอเนี่ย แสดงว่าเรายังเก็บฮาคิ V1 ไม่ครบ 5,000 นะ ฮาคิสังเกต V2 ก็จะทำให้เรามองเห็นชัดขึ้นนะ ไม่มืดเหมือนแต่ก่อนแล้วเนาะ เนี่ยเขากดท่าอะไรอยู่ เลเวลเท่าไหร่ก็ดูได้เหมือนกันนะ หวังว่าเพื่อนๆจะทำตามกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ หรือถ้ามีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ถามกันมาได้ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ